หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของสยามประเทศช่องนี้รวบรวมไว้แล้วครับกับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 1232 วันนี้ทางช่องมาด้วยเรื่องของประวัติศาสตร์ในยุคสมัยของพระเจ้ากรุงธนบุรีครับเรื่องมีอยู่ว่าตลอดรัชสมัยของพระองค์ทรงกำศึกมาอย่างโชกโชนเมื่อชนะอริราชศัตรูหากไม่ตายกันในสนามรบก็เทครัวกลับมายังกรุงธนบุรีนั่นเป็นเหตุให้กรุงธนบุรีมีเชลยพม่านับพันคนซึ่งพระองค์ก็เลี้ยงดูแลอย่างดีกระทั่งผู้ที่เป็นเชลยกลายมาเป็นสวามิภักดิ์และพร้อมจะออกรบในทุกสมรภูมิด้วยหากแต่ว่ามีอยู่สมรภูมิหนึ่งเป็นศึกที่พิษณุโลกผู้นำทัพในครั้งนั้นคือเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกฝ่ายอาณาจักรกรุงธนบุรีแต่ฝ่ายผู้การประเทศคืออาแซมวุนกี้สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีจึงให้พวกพม่าที่สวามิภักดิ์ออกไปร่วมรบด้วยหากแต่ว่าเชลยเหล่านั้นกลับไม่ยอมไปรบโดยให้เหตุผลว่าหากเป็นการรบกับชาติอื่นนั้นยอมสู้ทุกสมรภูมิแต่ถ้าเป็นชนชาติของตนเองไม่ขอรบด้วยอันนี้ก็ต้องยอมรับนับถือในน้ำใจเพราะเขาไม่ฆ่ากันเองนั่นจึงเป็นเหตุให้พระเจ้ากรุงธนบุรีต้องทำการประหารเชลยพม่ากว่าพันชีวิตที่ลานประหารวัดทองบางกอกน้อยหรือวัดสุวรรณทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเหตุผลมีเช่นนี้ครับเมื่อกองทัพออกจากพระนครไปแล้วกำลังที่จะเหลือรักษาพระนครมีอยู่ไม่มากหากเหล่าเชลยคิดก่อการกบฏจะเอากำลังที่ไหนไว้ต่อต้านเชลยทั้งหมดที่มีเป็นพันซึ่งอยู่ในกรุงธนบุรีในขณะนั้นจึงเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องสังหารเชลยทั้งหมดแม้จะยอมสวามิภักดิ์แล้วก็ตามหากแต่ว่าราชอาณาจักรมีความเสี่ยงต่ออันตรายที่จะเกิดขึ้นก็ต้องกระทำทุกวิถีทางเพื่อเป็นการป้องกันนั่นจึงเป็นเรื่องราวของลานประหารที่วัดทองบางกอกน้อยที่เล่าสืบต่อกันมากระทั่งถึงปัจจุบันนั่นเอง